ก็จะโพสต์กบ อ่าหอยเชอรี่หอยเชอรี่เหมือนหอยเชอรี่อย่างเงี้ยค่ะส่งขายไปถึงใต้ช่วงนั้น ได้ตังค์ช่วงที่เพื่อนยังไม่ทำ แม่ทำก่อนคนอื่น ก็คือขายทั้งไข่ขายทั้งพ่อแม่พันธุ์ อ่าพอพอหอยเชอรี่เริ่มซาซาลงคนอื่นทำแม่ได้ตังค์ไปเยอะแล้ว ก็ถือว่า บุกเบิกหมายถึงว่าทำอะไรที่ คนอื่นยังอาจจะยังไม่ได้เริ่มแต่ว่านี่คิดเร็วคิดไว ใช่ไหมคะก็ก็เห็นแล้วว่าเป็นเป็นเป็นคนที่เป็นบุคคลที่ เอ่อ น่าติดตามน่าสนใจอะค่ะคือเป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้โดยทุกทุกด้านนะคะก็คือเห็น เอ่อได้เข้ามานี่คือด้านด้านพืชก็คือหลายๆอย่างก็ประสบความสำเร็จด้านด้านประมงก็ถือว่า เป็นตัวอย่างเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ได้ดีด้วยค่ะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะว่าเรื่องเรื่องกบอะไรก็หยุดไปแต่ว่ามีพ่อแม่พันธุ์อยู่หอยเชอรี่ก็จะซาซาลงเพราะว่าได้ตังค์มาเยอะแหละ เพราะว่าคน
ด้วยแล้ว
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าขายไข่
จ้ะรวยความสุขจ้ะรวยความสุข <laughs> บ่มีผู้ใดรวยเท่าเลยความสุขจ้ะเขตนี้
ค่ะ นะคะด้านปศุสัตว์ก็เห็นว่าเออก็มีที่นี่มีครบหมดอะค่ะก็ เห็นแล้วก็ชื่นชมอะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเสริมคุณลำไพนะครับ ก็ <coughs> ในตรงแปลงนี้นะครับไม่เหมือนกับมะม่วง จะไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นสารชีวพันธุ์แล้วก็น้ำหมักเอ่อ เอ่อแสงอาทิตย์เนาะน้ำหมักอะไรนี่ก็เลย
พลังงานแสงไอไอ
อ่า
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้ะ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้นะครับ
จุลินทรีย์สังเคราะห์
แล้วก็ใช้ส่วนใหญ่จะใช้ตัวนี้ไม่ใช้สารเคมีครับ
จ้ะ น้ำหมัก
ครับผม
จุลินทรีย์หน่อกล้วย
แปลงนี้จะปลอดเอ่อปลอดภัย
น้ำหมักปลาจ้ะ
นะครับปลอดภัย
ที่เรามีนั่นล่ะ
เรากำจัดหญ้ายังไงคะ
ถ้าไอ้ตัดแหน่แล้วก็เสียแหน่หม้องใดมันนั่นเราก็ดายหญ้าออกแล้วก็แล้วก็มาคลุมมันจ้าดายหญ้าออกจ้ะ
เออว่าได้เนี่ยว่าเสียบ่รู้ เออมันตายบ่มันว่า
แล้วก็ตัดจ้ะใช้เครื่องตัดจ้ะแล้วก็ เอาเขาคลุมเงาไม้หรือว่าไอ้
คนกำจัดหญ้า
จ้า
แม่นครับ
อันนี้ที่ยาฆ่าหญ้าจ้ะ
ส่วนมาก
เยียกันไง
จ้ะ
มี
ยาฆ่าหญ้า
ยาฆ่าหญ้าก็คือคือจอบคือเสียมเรานี่แหละจอบบักจกนี่แหละ
ยาฆ่าหญ้าจ้ะ
ส่วนมากผม
มีหอยบ่มีขายจ้ะ
เพราะผมบ่ใช้สารเคมีนะมี
เดียวในโลกมันบ่อย่าง
จ้ะ
ครับ
เราเก่งขนาดเอาหญ้าเราเก่งเก่ง หญ้าก็สิไป เราเสียออกเราก็สิไปหอบเขาเงาไม้แล้วก็ใส่สอบไว้หรือว่าเอาผ้าคลุมไว้จ้ะให้เพิ่นเปื่อยเป็นน้ำเป็นปุ๋ยแล้วก็เอามาใส่กระถางผสมดินปลูกจังซี่นะจ้ะเอาเฮ็ดปุ๋ยพืชสดจังซี้ ปุ๋ย
ต้องการคำตอบนั่นแหละ
จ้ะ
เขาบ่ไปขอไอ้พ่อดอกเพิ่นมาใส่นำ
เพิ่นเอามาให้อยู่จ้ะก็เพิ่นเอามาให้เรื่อยๆอยู่เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นก็เอาของมาให้นำ ก็ใส่ อี เอ็ม น้ำหมัก อี เอ็ม น้ำหมักจุลินทรีย์ ลดลาดแล้วก็คลุมไว้
ประโยชน์เขามันหลายอย่างครับ คือหญ้าเราดายออกแล้วเราก็บ่ต้องถิ้มครับ คือเอา
พยายามคบไว้รถเอากระทรวงเกษตร
เข้า เข้าเหง้า
อืมอย่าไปทิ่มเขา กระทรวงเกษตรเขาสิมีแนวแปลกๆมาให้เราเบิ่งหรอก
ก็ไม่อยู่ไม่กิน